ขอตอบในฐานะที่เคยอยู่การเมืองแล้วกันนะครับ ก็ ผมคิดว่า มันเหมือนกับตะกี้ที่พี่เต่า present น่ะมันมี rise and fall of nation เหมือนกัน political party มันมี rise and fall นะครับ มันไม่มี forever ประเด็นสำคัญคือจิตวิญญาณที่เคยมีอยู่นั้นน่ะมันไม่ได้มอดไหม้ไปพร้อมกับสิ่งที่บอกว่าคะแนนเสียงหายไปหรืออะไรหรือไม่ ประเด็นสำคัญคือก่อนชนะ การเลือกตั้งต้องชนะใจประชาชน แต่การชนะใจประชาชนไม่ใช่ populist policy ถูกไหมครับ คือจะต้องทำให้ประชาชนมองว่าเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ อย่างไร อันนี้ไม่ใช่วาทกรรมนะครับ แต่อันนี้คือความจริงคือประชาชนไม่ได้เห็น สภาพ fact state of nature ที่แท้จริง จะทำไงให้เห็นให้ทุกคนมองว่า เฮ้ย ถ้าไม่คุณไม่คิดเพื่อตัวเองคิดถึงลูกคุณหลานคุณด้วย นะ เพราะฉะนั้นประเทศต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ ผมว่า